Off หยุดการทำงานทั้ง manual และ auto เมนนวลสั่งงานด้วย Selector Switch Auto สั่งงานจากสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ On Off สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์รีโมทไร้สายควบคุมมอเตอร์ โหมดการทำงาน เมนนวล Off Auto ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ selector สาม ตำแหน่ง สวิตช์รีโมทไร้สาย Magnetic Contactor และมอเตอร์นะครับ หลอดไฟหลอดนี้จะแทนเป็นมอเตอร์ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้า Selector Switch นะครับ โหมด manual และโหมด auto จุดนี้นะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้า Selector Switch โหมด manual จำจาก Selector Switch โหมด manual ก็จะมาเข้าโหมด auto นะครับ ต่อไปนะครับ สายลายออกจาก Selector Switch โหมด manual ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง นะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นโหมด manual ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อโหมด auto โหมด auto นะครับ ออกจากโหมด auto ก็จะมาเข้าสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ จุดนี้นะครับออกจากโหมด auto ก็จะมาเข้าสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อสายลายให้กับสวิตช์รีโมทไร้สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะต่อสาย neutral สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย neutral ตอนนี้นะครับเราจ่ายไฟให้สวิตช์รีโมทไร้สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับออกจากสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับก็จะมาเข้าคอยของ magnetic นะครับ จุดนี้นะครับสายลายออกจากสวิตช์รีโมทไร้สาย ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic เอ หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ ออกจากสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ สาย neutral ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic นะครับ เอ สอง ตอนนี้นะครับเราต่อวงจรควบคุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายไลน์ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้า Selector Switch โหมด manual และโหมด auto นะครับ ออกจาก Selector Switch โหมด manual ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic เอ หนึ่ง ออกจาก Selector Switch โหมด auto ก็จะมาเข้าสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ และสาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ จ่ายไฟให้กับสวิตช์รีโมทไร้สาย สายไลน์และสาย neutral ออกจากสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ สายไลน์และสาย neutral ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic เอ หนึ่ง และ เอ สอง นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อวงจรกำลังสำหรับควบคุมมอเตอร์กันนะครับ สายไลน์ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ สายไลน์ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic นะครับ แอล หนึ่ง ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสาย neutral กันนะครับ สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic นะครับ แอล สาม สายไลน์และสาย neutral ที่ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าด้านบนของหน้า contact หลักของ magnetic นะครับ ต่อไปนะครับ ออกจากหน้า contact หลักของ magnetic ที หนึ่ง และ ที สาม ก็จะมาเข้าตัวมอเตอร์นะครับ สายไลน์และสาย neutral ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Selector Switch นะครับ โหมด manual สั่งงานจาก Selector Switch ให้มอเตอร์ทำงาน โหมด auto สั่งงานจากสวิตช์รีโมทไร้สายให้มอเตอร์ทำงานนะครับ เราจะมาลองโหมด manual กันก่อนนะครับ มอเตอร์ทำงาน Off หยุดการทำงาน manual สั่งงานให้มอเตอร์ทำงานนะครับด้วย Selector Switch Off หยุดการทำงาน ต่อไปนะครับ เราจะมาลองโหมด auto กันนะครับ ตัวรีโมทไร้สายนะครับ ก็จะมี สอง ปุ่มนะครับ on off on มอเตอร์ทำงาน off มอเตอร์หยุดทำงาน ต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากจะสตาร์ทมอเตอร์แบบจ็อกกิ้งนะครับ เราจะกดปุ่ม off นะครับ off มอเตอร์ทำงาน ปล่อยมือจากปุ่ม off นะครับ มอเตอร์หยุดทำงาน มอเตอร์ทำงาน มอเตอร์หยุดทำงาน กดปุ่ม on นะครับ มอเตอร์จะทำงานตลอดเวลา หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกดปุ่ม off สตาร์ทมอเตอร์แบบจ็อกกิ้งนะครับ off หยุดการทำงานทั้ง manual และ auto manual สั่งงานด้วย Selector Switch Auto สั่งงานจากสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ On Off Jogging สำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ